ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดยซันฮีโร่ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดเคลือบไคโตซาน
เป็นไงครับ
ต้น
ต้น
อะไร
คุณมีอะไรปิดบังผม
ขี้ฟันเลย
เฮ้ย
แงะขี้ฟัน
คุณทำอย่างนี้ในรายการได้ยังไง มันน่าเกลียด
มันดูดขี้ฟันมันดีนะคุณผู้ชมนะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
เพลินๆดีนะ
คุณผู้ชมครับก็หลายคนก็น่าจะมีประสบการณ์คล้ายๆคุณต้นนี่แหละแต่ไม่มีใครหรอกหน้าไหนที่จะกล้ามาทำในรายการต่อสาธารณชนอย่างนี้
มันติดฟันนะ แหมเราคนกันเองผมเห็นคุณผู้ชมก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอาเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายผม
เหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เลยดูดโชว์เลยขี้ฟัน
ดูด
ทำงี้เลยเหรอ
อืม
โอ้คุณผู้ชมครับ
เมื่อกลางวันกินอะไรมา <laughs> รสชาติเป็นยังไงมั่ง
ไก่ย่างไงไก่ย่าง
หมูด้วยหมู
หมูด้วย
หมูด้วย
มันเข้าร่องเดิมเลย
โอ้โห
อ๋อมีผักไหมมีผักไหมเดี๋ยวไม่ครบห้าหมู่
คุณ ผู้ชมครับที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าเขาต้องมีวิธีแก้ที่ดีๆใช่ไหมเห็นเกริ่นไว้ในช่วงท้ายรายการ
แน่ผมมีวิธีแก้ผมมีวิธีแก้นะฮะเดี๋ยววิธีแก้นี่ไม่ยาก
ครับผมควรจะแก้ตอนนี้เลย
ไม่ ยัง
แก้อะไร
ไม่ใช่
อะไร
แก้ไขติดฟัน
แก้ไขเนี่ยผมเตรียมเสื้อผ้าเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
เตรียมเสื้อผ้าจะเล่าเนี่ยแต่เล่าเนี่ย
อ๋อแล้วไปแล้วไป
ครับ วิธีแก้เรื่องของอะไรติดฟันของเขาเนี่ยควรจะรีบเลยเพราะไม่เช่นนั้นคุณผู้ชมจะทนดูพฤติกรรมของเขานานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณก่อนเลยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดตราสดชื่นปุ๋ยอินทรีย์แท้
ครับผมปุ๋ย
100% ครับ
ซันไคโตซันสำหรับสัตว์ค่ะ
ซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานครับคุดสีปลดหนี้เกษตรกรไทยผลิตภัณฑ์ของเราใช้แล้วก็ช่วยให้ท่านเนี่ยลด
ลด
ลด
ต้นทุน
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 เพิ่ม
เพิ่ม
เพิ่มผลผลิต
ผลผลิตใช้แล้วรวย
ผลผลิตใช้แล้วรวย
7 วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินค่ะ
มาถึงเรื่องผมเนี่ยเป็นเรื่องของไม้จิ้มฟันสมุนไพร
ถามก่อนว่าทำเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเป็นปกติคนทั่วไปเนี่ยน่ารังเกียจไหมในสังคมน่ารังเกียจไหม
เฉยๆนะ
หาสังคมคุณ
พี่เฉยๆ
นี่คือเป็นธรรมดาเนี่ยอะไรนะแคะขี้มูกเงี้ย
แค่ขี้มูกก็ธรรมดา
อะไรแคะขี้มูกเข้าอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาใช่ไหมปั๊บพอแคะเสร็จปั๊บเราก็กิน
ครับ ก็ธรรมดาอยู่
ธรรมดา
ธรรมดาเลยนะ
อร่อยไหม
ลองกินดูไหมล่ะ
ไม่เอาค่ะ
เนี่ยฮะแคะธรรมดาแคะสบายเนี่ยบางทีขี้มูกติดเนี่ยแคะ
ครับผม
พี่พลอยากชิม
เสร็จปั๊บทิม
โอ้
อร่อย
ก็น่าสนใจดีแต่จะให้ดีกว่าไหมถ้าจะไม่ทำหรือว่ามีวิธีตัวเลือกอย่างอื่นที่เวลาแค่ฟันเนี่ยมันน่าเกลียดนะ
สบายเพลินๆ น่าเกลียดแต่ว่ายังไงมันก็จำเป็นเหมือนกันเป็นการทำความสะอาดฟันนี่เองแต่อาจจะปิดแบบว่าในมุมหลืบของตัวเองนิดหนึ่งนะฮะเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับมีกลุ่มอาชีพในการ
อืม อืม
ปลูกเขาเรียกว่าอาชีพลูกประคบสมุนไพรลูกประคบสมุนไพรอ่ะหนึ่งนะมันก็จะมีไอ้พวกตะไคร้
ครับ
ตะไคร้เป็นส่วนประกอบนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครนะครับอำเภอสว่างแดนนั่นเองครับได้คิดค้นนะฮะไม้จิ้มฟันตะไคร้ขึ้นมาประสบความสำเร็จ
ว้าว
ดูเหมือนอาจจะเป็นอะไรเล็กๆแต่ประโยชน์ของมันเนี่ย ยิ่งใหญ่มาก
ว้าว
ปกติแล้วนะฮะคือผู้นำกลุ่มเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนภูมิปัญญาแต่โบราณโบราณคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเวลาเขากินหมากเสร็จ หรือกินข้าวเสร็จหลังอาหารเนี่ยนะฮะเขาจะหักเอาก้านตะไคร้มันอยู่ใกล้บ้านไง
อืม
หักเอาก้านตะไคร้เนี่ยมาแคะแขว
อืม
แคะแขวแคะฟันอะไรมันติดฟันติดหมากติดฟันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แคะแคะแคะกันไป
แคะฟัน
ปรากฏว่าได้ไอเดีย ก้านตะไคร้มันก็โอเคนี่หว่าทำไมเราไม่ทำเป็นไม้จิ้มฟันเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ในก้านตะไคร้เนี่ยมันจะมีสารน้ำมันหอมระเหยของตะไคร้อยู่ด้วยเวลาที่มันโดนน้ำลายเนี่ยมันทำให้ปากเราหอมกลิ่นตะไคร้ดับกลิ่นปากไปด้วยแคะขี้ฟันไปด้วยปากหอมไปด้วยเลยทีเดียวนี่ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะทำลูกประคบอยู่แล้วก็เลยอ่ะเห็นข้อดีของไม้จิ้มฟันสมุนไพรทำจากตะไคร้ช่วยดับกลิ่นปากแบบนี้ก็เลยขายคู่กันไปเลยทีเดียว
อื มอืม
ช่วงแรกนี่เขาวางตลาดเนี่ยเป็นพวกโรงแรมร้านอาหารนะฮะแล้วก็ร้านที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อสุขภาพ หวังจะดึงดูดลูกค้านี่ฮะที่ออกตามงานเนี่ยที่รักสุขภาพซื้อไม้จิ้มฟันตะไคร้ไป
อืม
อืม ก็
อันนี้เป็นไอเดียเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ
ดี ครับ
ก็หอมเลยฮะใครเอาไปใช้นี่ก็หอมเลยทีเดียว มันจะมีกลิ่นหอมตะไคร้อยู่คุณ
นึกถึงกลิ่นออกเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับกลิ่นตะไคร้อ่ะมันจะหอมหอม
เวลายิ่งโดนน้ำลายด้วยนะโอ้โห
โอ
ครับโอ้โหนะ
คุณเอ้ย
้
ครับ
เฮ่ระเบิด
ย
ถ้าจะหา
เลย
รู้สึกเหมือนกินยำ
ซื้อ ใช้บ้างเนี่ยทำไงคุณต้น
เกี่ยมอะไรนะ
รู้สึกเหมือนกินยำ
อะไรนะ
อยากหาซื้อใช้บ้างทำไง
อยากหาซื้อใช้บ้างนะฮะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน manager.co.th ก็ได้
ได้
อืม
นี่หรือว่าจะไปที่
หรือว่าติดต่อไปที่กลุ่มอาชีพลูกประคบสมุนไพรค่ะตำบลตาลเนิงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ครับผม
เอามาตั้งไว้ที่บ้านนะสบายใจเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะพาไปแล้วบอกว่าเสียวเสียวคุณต้นเลย
สบายใจ ที่ไหน
คุณเสียวที่สุดในชีวิตเนี่ยคืออะไร
เสียวที่สุดในชีวิตของผมนี่ก็คือตอนเล่นไวกิ้ง
ครับ ไวกิ้ง แหม ที่สวนสนุก
โอ้ยนี่สุดยอดความเสียวน่ากลัวมากครับ
ครับผม แล้วคุณหม่อมอะเสียวที่สุดตอนไหน
เฮ้ย
จุ๊บแจงจุ๊บแจง
จุ๊บแจง
อ๋อคุณจุ๊บแจงครับผม
เฮ้ยนี่คุณคิดอะไรกับผมเนี่ย
ฮะ
คุณคิดอะไรกับผมเนี่ย
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด
ลืมเธอไม่ลง
เห็นหน้าแล้วมันนึกถึงคุณหม่อมทันทีเลย
เหรอ
ครับผมยิ่งเห็นฟันนี่ใช่เลย
เหรอฮะ
จุ๊บแจงครับเสียวที่สุดตอนไหนครับผม
ตอน เข้างานไม่ทัน
อ๋อแบบว่ามาทำงานไง
ครับ
ใช่
ตอกบัตรมาทำเสียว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 จังเลย
คุณพลเสียวที่สุดตอนไหนครับ
ผมเสียวที่สุดน่าจะเป็นตอนสุด
อะไรสุดครับ
ฉี่
ฉี่สุด
ครับผม
เสียวสุดเลยคุณนี่ลามกมากเลยเนี่ย
ทำไม
บ้าแล้วคนฉี่ทุกคนก็อาจจะมีเสียวหวาดเสียวคือเขาเรียกว่า อีกตอนหนึ่งนะ ตอนที่รถมันลงเนิน
อะไร
เราจะเสียวท้องไส้เนี่ยหายใจไม่เต็มท้องเลยนะ หายใจไม่ทั่วท้องเลยแต่มีที่ที่เสียวกว่านั้นครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่หนึ่งที่เอกวาดอร์ครับเป็นสถานที่คุณแค่ดูคุณก็เสียวแวว
ครับ เสียงเววเหรอ
เสียวแววครับผม
ที่ไหนพามาดูดิ
ไปชมภาพกันครับเป็นชิงช้าที่สุดขอบโลกในเอกวาดอร์นั่นเองครับผม นี่นะครับเป็นชิงช้าที่อยู่บนหน้าผาครับดูครับคุณต้น
ไหน ไอ้แกโอ้
โอ้
ย
ย
ใครจะเล่นนะคุณเนี่ย
เอ
บันจี้จัมป์ไหม
้ย
ไม่มีอะไรเกาะติดตัวคุณนะครับถ้าอยากจะนั่งก็คือนั่งแล้วก็แกว่งไปเลยนะครับ
คุณจะได้รับความเป็นอิสระ
แล้วไอ้ด้วยกิ่งไม้ข้างบนที่มันรับดิ
บนท้องฟ้า
ใช่ครับ
อันน้อยเดียวเองอะ
เป็นแมนนวลเน้นๆครับไม่มีวิศวกรรมไม่มีวิศวกรอะไรออกแบบให้มันดูดีอะไรเลยนะครับเป็นก็เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านโดยแท้จริงนะครับก็ชิงช้าแห่งนี้อยู่บนหน้าผาแล้วก็มีชื่อของชิงช้าด้วยนะครับว่า
ว่า
The Swing at the End of the World
โอ
อือหือ
้ย
ชิงช้าที่เป็นจุดสิ้นสุดสุดจุดปลายสุดขอบโลกนั่นแหละ
โอ้โห
ประมาณนะครับอยู่ที่ประเทศเอกวาดอร์นะครับดูหวาดเสียวตามภาพเลยนะครับกลายเป็นจุดน่าสนใจเรียกแขกที่ชอบความเสี่ยงเฉียดตายนะครับและไม่มีมาตรฐานความปลอดภัยใดๆให้คุณเลยนะครับผม
ครับ อ๋อโอ้โหน่ากลัวมาก
ที่นี่นะครับ
เล่นด้วยใจล้วนๆ
เล่นเสร็จแล้วคุณอาจจะได้ไปอยู่ the end of the world จริงๆก็ได้
โอ้โห <laughs>
อยู่ในโลกหน้า
<laughs> เอออันนี้เสียวนี่เสียวจริงๆใช่
ครับผม ใครที่ต้องการจะไปเล่นชิงช้าอันนี้ทำยังไงก็แค่เพียงไปปีนเขานะครับที่เทือกเขาที่มีชื่อว่าเบลล่าวิสตานะครับเป็นจุดที่เห็นวิวได้สวยงามปีน
โอ้ย
อ่า
เขานี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเห็นบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านต้นไม้ tree house นี่แหละครับบ้านหลังเล็กๆแล้วก็จะมีชิงช้าเนี่ยแขวนอยู่บนต้นไม้อย่างที่เห็นแล้วพอ
ฮะ อ๋อ
นั่งชิงช้าปั๊บแกว่งไปมันก็จะหลุดออกไปหน้าผาเลย
อ๋อตื่นเต้นดี
คุณต้นเอ้ย
โอ้สุดยอด
สุดยอดไหมครับความเสียว
เอ้ยเหมือนโบยบินไงพี่
อืม
โบยบินออกไป
โอเคไหม
โอเคเลยอ่ะ
ถ้าให้คุณ
น่ากลัวน่ากลัว
ถ้าให้คุณไปเล่นเล่นไหม
เฮ้ยเล่นได้สบายอยู่แล้วใช่
เล่น
<laughs> แล้ว
สักครั้งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนบันจี้จัมป์นั่นแหละ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แล้วก็หลุดไปแล้ว
แล้วก็ไม่มีครั้งต่อไปเลย
ใช่พอ
เออ
เพราะเสียชีวิตเลย
ไปแล้ว <laughs>
<laughs> ที่เอกวาดอร์นะครับใครอยากจะทำไอเดียอย่างนี้ที่ภูชีฟ้าก็ได้นะแล้วคุณต้นเป็นไรครับ
ฮะ ขำคุณไง
<laughs>
นี่ผมเล่าข่าวไว้ที่ฟันเสร็จแล้วก็ขำคุณเลยเดียว
อ๋อ
จิ้มไปจิ้มมาฟันหลุดเลยเหรอฮะ
อะไรนะ
<laughs> ฟันหลุดร่วงไปเลย
ผมละเกียดมากไอ้พวกได้กินแล้วผักติดฟันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ฟันหลุด
น่าเกลียดนะ
ทำตัวอุบาทจริง
น่าเกลียดเนาะ
จริงผมรับไม่ได้หรอกจริง
น่า
ไม่
เวลามันต้องดูแลตัวเองก่อนอะไรอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ย
เกลียดเนาะรับไม่ได้ด้วย รับไม่ได้
ใช่
หมาย
เลย
แต่งนุ่งแต่งหน้าแล้วเรียบร้อยก่อน
ทุเรศมากเลยใช่ไหม
เนี่ย
ไอ้คนไอ้ที่กินผักติดฟันนะ
ทุเรศทุเรศ ใช่
ทุเรศ
คุณนั่นแหละ
พี่น่ะ ดูดูดู <laughs> อื
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเยาวชนนะครับนอกจาก
ม
แต่เย็นโอ้โห ขำเห็นนะขำมุกนี้ได้ฮาแตกเลยแตกเลย อะไรพักเบรกแล้วกัน
คุณต้นครับ
ฮะ
คุณต้นครับคุณเล่นซะแบบเขาเรียกว่าคุณผู้ชมลืมข่าวชิงช้าเสียวที่สุดในโลกของผมไปเลยฮะ อยู่ในประเทศไหน
เอกวาดอร์
ยังพอมีความจำอยู่บ้างครับช่วงนี้ขอบคุณมากครับปุ๋ยอินทรีย์เม็ดตราสดชื่นปุ๋ยอินทรีย์แท้
จำได้
100% ครับ
ซันไคโตซานสำหรับสัตว์ครับ
แล้วก็คู่ซีปลดหนี้เกษตรกรไทยซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน ผลิตภัณฑ์ของเราใช้แล้วช่วยให้ท่านลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวย
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวย 7 วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพาไปเที่ยวที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติที่นครนายกใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับ
บ่ไก่บ่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ไก่ครับ
อ่ะสักครู่เดียวได้กับพวกเฮาสาวแก๊งปากด
แกงปากดี
ี
ตีดาลลีตีติด